ใครที่อยากเข้ามาในวงการ Flight Simulator นะครับ ผมก็แนะนำเกม Microsoft Flight Sim เพราะว่า Microsoft Flight Sim เนี่ยเล่นง่ายนะครับ ไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรมากนะครับ แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับทำให้ enjoy นั่นเองนะครับ เราสามารถเข้าร่วมกลุ่มนะครับไปกับเพื่อนไม่ว่าจะเป็น Squad หรือว่าเข้าร่วม Discord นะครับนะฮะอย่างของผมก็มี Discord เดทสองสามสามนะครับนะสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ซึ่งความชอบหลายๆคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะอยากเข้ามาแล้วมาขับเครื่องบินใหญ่ๆเลยนะครับ อย่างเอ่อ Boeing เจ็ดสี่เจ็ด นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเข้ามาขับ Airbus เอ สามสองศูนย์ เลยอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เลยครับสำหรับ Microsoft Flight Sim เนี่ยก็มีครบนะฮะเออซึ่ง option ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับกับเกมอื่นๆนะครับ แต่มันให้ภาพมันได้ภาพที่สวยกว่า ให้ภูมิทัศน์ที่งดงามกว่านะครับ ซึ่งก็ต้องแลกมากับการต้องมีสเปคคอมที่โอเคหน่อย แต่สำหรับบางคนนะครับที่มีอยากเรียนรู้เรื่องการบินจริงๆเนี่ยนะครับ Microsoft Flight Sim เนี่ยนะครับเราก็จะมีกลุ่ม Flight Simulator นะครับ มันจะมีกลุ่ม Flight Simulator Thailand อยู่นะครับ เราสามารถเข้าไปร่วมจอยนะครับ ก็จะมีพี่ๆที่เป็นนักบินนะครับ นักบินจริงๆนะ เข้ามาสอนใน Microsoft Flight Sim เนี่ยเออในในกลุ่ม Flight Sim เนี่ยด้วยนะครับนะใครอยากเรียนรู้จริงจังนะครับ ก็สามารถเลือกสายทางได้นะครับสำหรับใครอยากมาบินดู map นะโชว์ผาดแผงนะครับขับเครื่องบินรบตีลังกาเล่นอย่างเงี้ยนะครับซึ่งชีวิตจริงมันทำไม่ได้นะครับ เราก็มาทำในนี้ได้นะครับนะใครบางคนอาจจะมาเล่นเอาสนุกนะครับ บางคนอาจจะมาเล่นเอาจริงจังนะครับ อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ เราไม่บังคับกันนะไม่จำเป็นต้องว่าเข้ามาแล้วคุณต้องปฏิบัติปฏิบัติตามกฎการบินนะอย่างเงี้ยนะครับมันทางการเกมเขาก็น่าจะบล็อกมาแล้วนะครับ ว่าถ้าคุณไม่ปฏิบัติการตามกฎการบินเนี่ยเขาจะบล็อกคุณออกจากเกมแบนคุณไปเลยนะครับไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันก็ยังเป็นโลกของเกมอยู่ดีนะครับ ก็เล่นเล่นเกมยังไงให้สนุกก็เล่นตามที่เราต้องการนั่นแหละนะครับ ซึ่งใครพบเจอปัญหาหรือว่าใครอยากมีเพื่อนเล่นนะครับ ก็สามารถจอยเข้ามาได้นะครับที่ Discord เดซสองสามสามนั่นเองนะครับ ขายรอบที่สองแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ